สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม จี ที วี ว่าวันนี้ผมนึกอะไรฮาได้อีกแล้ว <laughs> วันนี้ผมจะแกล้งไอ้ไนท์นะครับผมทุกคนนะฮะโดยการที่แบบว่าให้ผู้หญิงเนี่ยปลอมตัวไปหลอกเอาตังค์ไอ้ไนท์นะครับผมโดยที่เรามีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยก็คือหมอลินนะฮะกับผบในเซิร์ฟเอ่อฮอลิเดย์ครับผมหรือว่าจานต้นเรานี่เองนะฮะทุกคน
อ่ะอ่ะมามา
วันนี้ผมจะให้ทุกคนเนี่ย ไปหลอกเอาตังค์ไอ้ไนท์โดย key man สำคัญเนี่ยผมจะให้เป็นผู้หญิงเลยหมอลินโอเคไหม หมอลินต้องหลอกเอาตังค์มาให้หมดตัวเลย เพราะไอเนี่ยมันบ้าผู้หญิงอยู่แล้ว
โอเค
ส่วนจานต้นเนี่ยจานต้นจะเป็นคนยุเว้ยให้ไนท์มันเสียตังค์ให้เยอะที่สุดอ่ะ
งานถนัด
<laughs> แค่นี้ผมก็มันแล้ว
งานง่ายว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถอ่ะรถอ่ะเอาคันนี้ไปนะรถอ่ะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เดี๋ยวคันนี้ไปปุ๊บเดี๋ยวไปรอแถวกาลาก็ได้เดี๋ยวผมจะพาไนท์ไป
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคตามแผนตามแผนไปรอกาลาไปรอกาลาเดี๋ยวผมจะไปชงไอ้ไนท์ว่าเฮ้ยมีมีผู้หญิงเข้ามาประเทศว่ะอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้จักกันนะโอเคปะโอเคปะ
จะโอเคโอเคโอเค
โอเคไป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  เฮีย แกคิดกูก็หาแล้วโอ้เธอ เดี๋ยวไปหาไหนกันทุกคน มันมาทำอะไรที่นี่วะทุกคน เอ้ย สวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับ
<laughs>
ว่าไง
บาวกูแค่จะบอกว่าเฮ้ยมันมีสาวมาด้วยวะ ประเทศเราอะ
สาวสาวไหนวะ
มีสาวมาใหม่
ใช่เหรอ
เออ
มึงรู้ได้ไง
อะไรนะ
มึงรู้ได้ไง
เมื่อกี้กูไปเจอมา
ไอ้เฮียนี่หม้ออีกแก
จะมามั่วอะไรของมึงล่ะ
ไม่ได้บอกว่ามั่วบอกว่าหม้อเออ
อ๋อเฮ้ยไม่เอาหรอกบ้าเปล่า กูแค่มาบอกเฉยๆมึงจะมามามาทำอะไรที่เนี่ย
กูจะมาขนเหมืองไม่มีตังค์ไอ้เฮียหมดแล้วตังค์
ไม่มาขนเหมืองเหรอ
อืม
ไม่ตังค์ไม่บอกกูอ่ะ
เอ้าลืมไปมีเพื่อนเป็นพระเจ้าไอ้เฮียเอ
โอ้โห้
ย
มาดิซื้อซื้อของไง
เอ้าซื้อของอะไรที่มาร้านน้ำมัน
ขุดเหมืองไง ไม่ไปขุดเหมืองไง
ขุดอะไรไม่ขุดไม่เป็นอ่ะสอนได้ดิ
กูกูจะขุดเป็นเพื่อนไง อะไรนะ
ไปไปไปขึ้นรถไป
เฮ้ยมึงไม่ไปจีบสาวอ่ะ
แล้วอยู่ไหนล่ะไอ้เฮีย
มึงอยากให้กูช่วยปะ
เอันนี้อยู่ไหนเขาอยู่ไหนอะ
คือรถโง่ๆอย่างเงี้ยนะมึงจะขี่ไปจีบเขาเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยอ้าวมีซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเลยเนี่ย
มึงจะขี่ เนี่ยนะราคาอะไรวะ
เออ สองร้อย
กระจอก
อืม
<laughs>
อืม
มึงจะไปจีบสาวมึงก็ต้องมีรถดีๆเปล่า
ไอ้ยากรุณาวะล่ะเพื่อน
อ่านั่นเอามึงก็ขี่คันนี้ไปก็ได้
เอามึงยิงทำเฮียอะไรให้กูขี่ไปอ่ะ ไม่ใช่ละ
มึงเอาคันนี้ไปเอาไว้
มึงมึงไม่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 
นี่คันนี้ไปเลยกระลาดกระลาดเขาอยู่กระลาด
มึง โอ้โห มึงก็ต้องซ่อมล้อให้กูแล้วล่ะ
ซ่อมล้อเลยมึงก็ขี่ไปดิรถ
มึงยิงทำไมอ่ะ
ใครเขายิงมึงล่ะ
โอ้ยเหี้ยรถกู
เออมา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  เดี๋ยวกูช่วยมึงก็ได้รอบเนี้ยมึงอยากได้รถรถเท่ๆนะเดี๋ยวกูให้รถไปจีบสาว
โอเค ของมอไซค์อ่ะอีเนี่ยถึงได้มอไซค์มอไซค์
นี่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 มานี่กูแนะนำเลยคือถ้ามึงจะมีรถไปจีบสาวมันก็ต้องมีรถเท่ๆป่ะ
ของมอไซค์อ่ะมอไซค์
ใช่ไหมใช่ไหม มีตังค์ยังมีตังค์ยัง
มีมีพันหนึ่ง
มีตังค์พันเดียวเนี่ยนะ
เออมึงออกให้กูก่อนดิเดี๋ยวกูคืนเดี๋ยวกูได้เงินในเหมืองแล้วกูคืน
อันนี้เดี๋ยวกูให้กระชาไป
อะไรกัญชาไม่เอา
อ๋อกระชาชัด
อ๋อโอเคนึกว่ากัญชา
เป็นของเติมเป็นของเติม
ยาเสพติดผมไม่ยุ่ง
เออไม่ต้องเอาละมึงอะ
อะไรอะไรอะ
เออรถรถเอารถกันแค่รถเท่ๆก็พอแล้วจีบสาวใช่ปะล่ะ
ไม่พอต้องเอาต้องมีตังค์
แค่รู้เขาก็รู้มึงรวยแล้วมึงเข้าใจไหม
ต้องมีตังค์
ไม่มึงเขาแค่ดูรถเขารู้แล้วมึงรวย
ไม่เอากัญชามาร้อยอัน
เท่ๆไปเลยเท่ๆเลย
ไม่ไม่กัญชาร้อยอัน
ไปละมึงไปทำเหมืองมึงละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะบอกจะช่วยอ่ะ
ก็กูช่วยไงกูช่วยรถไง
ไม่พระเจ้าอย่าผิดคำพูดดิ
จะมาผิดคำพูดเลยเอารถไปก่อนรถไปก่อนแค่รถก็พอ
ไอสัตว์เร็วกูเผาแม่งเลย
แต่ถ้าแผนรถไม่ได้ผลเดี๋ยวกระชาโอเค
โอเคได้เลยเพื่อน
โอเคโอเค เดี๋ยวกูเลือกรถให้
เอาเงินมาเลยนะเอาเอาเอาเงินมาสามพัน
อะไร
ต้องมีเงินเปย์ดีหมดเดี๋ยวพี่ให้
กูเสกกันไม่ได้
โอ้โห มึงบื้อจังวะไอ้เหี้ย
กูเสกไม่ได้เอารถรถแค่รถก็พอ
โอเคโอเครถเข้ามา
รถเท่ๆเลยป่ะเท่ๆเลย
เออเท่ๆเลยเอาแบบเกิดๆเลย สาวเห็นนี่ต้องกรี๊ดอ่ะ
เอาแบบกรี๊ดแบบสนั่นเลย
กรี๊ดเลยแหม
เราเห็นปุ๊บแล้วอ้า ง่ะโอ้ยว่ะ
เออแหมร้องอ่ะร้องร้องจากอ่ะ
นี่มา
โอ้กูนี่จะถีบมึงไง
ไม่เอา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 เปลี่ยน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 อันนี้หลอกอันนี้หยอกให้หยอกหยอก
โอเคโอเคโอเค
นี่มึงขับเรือเลย
โอ้โหนี่มันเรือ <laughs> ขับเหี้ยบนถนนนะ
มึงก็ขับไปดิ
มันบนถนน
มึงขับไปเลยเนี่ย
ไม่ได้ ไอ้ที่นี่กวนตีนปะเนี่ย
เขารู้อยู่แล้วมึงรวยอ่ะเขามึงขับเรือไปอ่ะ
ไอ้สัตว์นี่ ไม่ติดถือปืนกูจะตบหน้าให้
เรือมันอย่างแพง อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
อะไรของมึงวะ
เอารถดีๆดิมึงโอ้โหเนี่ยสตาร์ทรอด้วย
อันนี้อาจจะใหญ่ไปใช่ปะใหญ่ไป
ใหญ่ไปใหญ่ไป โอ้ กูมานั่งเล่นกับมึงกันโอ้
คันนี้คันนี้ไม่เล็ก
มามึงจะไปเล่นทะเลเหรอ
เล็กพอยัง เล็กพอยัง
มึงจะไปทะเลเหรอ
มึงก็ขี่เข้ากาลาดเลยคันเนี้ย
อีเวน
หยอกหยอกเอาจริงๆละโอเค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 
เอาเอาดีๆดีๆเออดีๆดี กูไม่ใช่ตัวตลกอะเนี่ย
เอาแบบสปอร์ตเลย
เออสปอร์ตเลยอ่ะ
หรูๆเลย
แลมโบแลมโบ
แลมโบกินี่นะ
ไม่ไม่
อ้าวอะไร
ไม่อะไรคิดไม่ทันไอ้เหี้ย โอ้
อะ
พอมาขนทรายไอ้สัตว์ อือ
รถลากรถลาก
โอ้โหมีพงมีผู้ไว้กูพร้อมเลย
ไม่เอาเหรอ ผมผมไม่ได้ทำงานนะครับมึงก็บอกเขาดิ
ไอ้เหี้ยขวานเขินเต็มเลย
ผมรวยครับ เขาได้รู้ว่ามึงทำงานมึงขยันน่ะ
มึงให้กูไปแบกปูนไหนสัตว์
เอาเราเล่นเราเล่นเราเล่นดีได้ดีนะ
เออ
โอ้โหฮอเลยปะล่ะ กี่ฮอลงจอดเลยว่าไง
เฮ้ยหอ หอเกินไปกูไม่ค่อยเก่งเลย
ฮอสุด
กูมีประวัติอยู่
กูขับให้กูขับให้
กูมีประวัติเรื่องหออยู่
กูขับให้กูขับให้
ไม่เอาเขาหากูไม่เท่ดิ
มึงขึ้นเลยฮอส่วนตัวมึง
เอาได้เลยได้เลย ขับดีๆได้บื้อ
โอ้โหมึงสบายนั่งกับกูเนี่ย
ไปกระบือไทย
อ่าเดี๋ยวกูมึงว่ากูเหรอ
เปล่าเปล่าผมบอกฮอ
อ๋อฮอเหรอ
ฮอเหมือนกระบือข้างหลังก็มีเขาด้วย
ใช่เหรอ
อืมแต่ไม่มีเรานะ
อืม
อืม
ไม่เล่นนะมุกเนี้ยเลิกเล่นนะ
<laughs> เขินเลยเฮีย
เอาแบบว่าพอลงปุ๊บสวัสดีครับนี่ฮอผมตัวผมเอง
เอ็ดเค
ถ้าถ้าเขาถามถ้าเขาถามนะเดี๋ยวถ้ามึงบอกไปเดี๋ยวเขาหาว่าอดรวย
วะ เออถ้าเขาไม่ถามอ่ะ อ๋อเขาไม่ชอบคนอวดรวยกันเถอะ
กูก็ไม่รู้ดิผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบเปล่า
แต่ส่วนมากเขาชอบนะเว้ย
ใช่เหรอเฮ้ยลองลองลอง
แต่เออเขาชื่ออะไรรู้ยัง
กูไม่รู้กูไม่ได้ถาม
มึงรู้อะไรมั่งเนี่ย
กูก็รู้แค่ว่าเขาเขาแบบผู้หญิงมากูก็จะบอกแค่นั้นแหละ
โอเค สวยปะสวยปะ
โอ้โหแหลมแหลมลีเกิดเลยเกิด
ได้นะ ไม่มึงบินสูงไปแล้วกูกลัวความสูง
กูเหรอ
อืม
ต่ำลงต่ำลงอะต่ำลง
เออตาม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  ตามเหมือนนิสัยมึงอะ
ทะลึ่งกับกูเหรอมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยตึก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 
ทะลึ่งกับกูเหรอ
ตึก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  เฮียเอ้ย ชีวิตกูยังอีกยาวไกลมึงอย่าเพิ่งให้กูตายดิ
อ๋อโอเคโอเค
เออแต่เมืองนี้มุมสูงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
สวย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  แต่ผู้หญิงคนนั้นสวยกว่านี้อีกมึงดูดิมึงลองดูดิ
โอ้ยพูดแล้วโดเลยวะ
อะไรเหรอ
ฮะ
อะไรโด
ความคิดกูโดขึ้นมาเลยว่าแบบต้องสวยมากแน่ๆเลย
ความคิดโด
เออ
โอ้อะไรของมึงอ่ะความคิดโด
มันตั้งโดไง
ที่แรกเขาอยู่ตรงนี้นะเว้ยว่าไหนวะ
เออเขาไม่อยากรอเปล่ามึงปล่อยเขารอเป็นเสี่ยวอะ
ใช่เหรอ
แต่สมมติเขาอยู่ในใจกูนะเว้ย
เขาอยู่ในใจมึงเหรอ
ไหนอะเขาไปไหนอะ
เขาไม่รู้ว่ะเดี๋ยวไปนั่งกูเปิดกูเปิดแฮกแมปก่อน
เดี๋ยวกูลงไปด่าอีกระบือเลยปะ
เฮ้ยมึงใจเย็น
โอเคโอเค
มึงจะจีบเขาไม่ใช่เหรอ
เออกูลืมกูลืมกูลืม
โอเคเราเราก็นมนะ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนกันน่ะ
กูโดดลงเลยปะเอาปะโชว์ปะ
เฮ้ย เพิ่งอย่าเพิ่ง
กะลากะลาด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงจะเปิด เอฟ เอ็ม มาหาเลยล่ะ
มึงไอสัตว์
กะลาดกะลาด
แม่งมีออนโมบายด้วย
เฮ้ยเขาอยู่กะลาดนะเว้ย
อันไหนกะหลาดอันไหนอะเขาอยู่ไหนอะ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ยนี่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 ล่างเราล่างเราล่างเรา เห็นมั้ยเห็นมั้ยเห็นมั้ย
เราเราเรามันรถไอ้เหี้ย
ก็รถเนี่ยรถเขารถเขากูเห็นชื่อเออ
อ้าวเหรอ โอ้ยเหี้ยรถเหมือนกูเมื่อกี้เลยไอ้สัตว์
เป็นไงสวยสวย
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยจอดดีๆจอดเฮ้ย มึงอย่าทับเขาเอ้าเสียงผู้ชาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงพาเข้ามาอะไรเนี่ยเอา
มึงลงมึง
สัตว์เอ้ย
มึงลงมึงลง
เหี้ย ดิ้นเป็นปลาเลยไอ้สัตว์
มึงลงมึงลงมึงลงก่อนเลย ไอ้นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ยนายเคยทำมึงวะ
ผู้ชายเฮีย
ไม่เท่เลยมีผู้หญิงด้วยมึงไม่เห็นเหรอ
ผู้หญิงเฮียอะไรเฮ้ยอย่างงี้เสียงใหญ่กูอีก
เอ้า เอ้ย เมื่อกี้กูเห็นผู้ชายไปคุยกูไปคุยกูไปไป
เดินนำเลยเพื่อน
โอเคโอเค
ไอ้นี่ไม่เกะกะไปดิ
หัวหน้า สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับพ่อหนุ่ม
เอ่อ หาเที่ยวอยู่ป่ะฮะ
ฮะ ใช่ครับ อ๋อเป็นไกด์เหรอฮะ
ใช่ครับผมเป็นไกด์ฮะหาเที่ยวอยู่หรือเปล่าเอ่ยคุณผู้ชายทั้งสอง
อ๋อ อ่ะใช่ใช่หัวหน้าผมต้องหาเที่ยวอยู่ฮะใช่ไหมหัวหน้า
อยากเที่ยวมีพันห้าเที่ยวได้ปะ
ป๋าป๋าเสื้อแดงนี่เหรอฮะ
ใช่ครับเป็นหัวหน้า
อ้าวป๋าโมกฮะ
ป๋าโมกโอ้ชื่อพอซะด้วย อ๋อป๋ามีเท่าไหร่นะ
เฮ้ยมึงมึงหลบรถดี
เออ เออขอขอโทษครับ
ตอน
รุ่นน้องผมมันกระบือหน่อย
ตอนนี้เหลืออยู่คนหนึ่งพอดีเลยครับป๋า
ใช่เหรอแพงปะแพงนะ
ก็เป็นชั่วโมงนะฮะ
ชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะ
เป็นเพื่อนเที่ยว
อุ้ย น่าเกลียดอะพูดอย่างเงี้ยไม่ไม่ดีเลย
ใช่เหรอ
อยากให้เป็น
ก็ไปเที่ยว
เป็นเพื่อนใจได้ปะ
ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยโอ้ยก็แล้วแต่จะคุยกันเองนะฮะ
เอ้ยนอกรอบได้ปะ
ก็ต้องอยู่ที่ป๋าจะคุยอ่ะ
เฮ้ยผมฟ้าซื้อถุงไว้ดิมึงอะ
เออส่งอะไรฮะ
ถุงข้าวแก๊ปยังมาใส่กับข้าว กูหิวดิเวน
ไปไปไปดูตัวก่อนไหมฮะป๋า
มุกกับข้าว
ได้ได้ได้ลูกพี่
<laughs> ไปด้วยไปด้วยดิอ้าวไม่ไม่ไม่ไปฮอส่วนตัวเหรอ
มึง ไปป่าแล้วกูแตกแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยไปหอดีกว่ามั้ง
เออ
อันนี้นี่อันนี้เป็นรถ
ใกล้ๆฮะรถดีกว่าฮะ
รถประจำอ่ะ
โอ้ย
รถตู้มหาสนุก
ไปเลยน้อง
เอ้ยข้างหลังว่างนี่หว่าได้อยู่เนี่ย นะเพื่อนเออได้อยู่เลยปา
ใช่เหรอ
อ๋อ
ปูปูผ้าเลย
มึงเคยเหรอ
ป๋า
สองครั้ง
ป๋าป๋าไม่ไปกับเขาสองคนเหรอป๋าจะนั่งรถไปแล้วก็กระหน่ำในรถเลยเหรอ
ก็ได้ผมได้หมดแหละไม่ค่อยอายอะไรถุงก็มีแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ น้องเขาอายหรือเปล่า เด็กนักเรียนเลยป๋าเพิ่งเลิกเรียนเลยฮะ
ใช่เหรอ
โอ้โหสิบสองก็ไม่ไหวนะนะ
ไม่เอาก็พ้นพ้นแล้วพ้นแล้วแต่ว่า
โอเค
กระโปรงลายสก๊อตอะ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ลงเลยลงเลยพูดขึ้นเลยกูขึ้นเลย
ทางซ้ายทางซ้ายอ่านหนังสืออยู่อ่านหนังสืออยู่
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่านหนังสืออยู่ป๋า
อ่านหนังสืออยู่
คนนั้นเหรอ
ใช่ใช่ข้างในเลยฮะ
เฮ้ยลูกพี่เดินนี้เดินนี้
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
นำนี่นำ กูเขินว่ะ อุ้ยเธอไม่ขาวจังกับเธอน่าจังเลยเธอจุ๊บจุ๊บ
อะไร
เกินเกินไปว่ะ
ลูกพี่ คุยดิลูกพี่
เธอสวัสดีครับ เต็ง
คะ
อุ้ยดูเสียงนี่ดูเสียงนี่
สุดยอดไปแล้วหัวหน้า
เขินอะไปแล้วเขิน
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
หัวหน้าไปไหนล่ะ
ชื่ออะไรหรอ
สวัสดีค่ะชื่อริมจังค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อริมจังค่ะ
ลินหรอ
ใช่ค่ะ
ผมชื่อออกนะครับ
สวัสดีค่ะพี่อ๊อก
ออกครับกอไก่
ก๊อก
โอ้ ออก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 
อะไรนะคะ
ออกครับ
อ๊อกใช่ไหมคะ
แสดงว่าเอ้ยนี่จะไปไหนครับเนี่ย
อืมหนูก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันน่ะแล้ว พี่จะไปไหนแล้วคะ
เห็นคนนี้เขาบอกว่าแบบ อยากไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะพอดีว่า
เฮ้ย โอ้
ป๋ารบกวนป๋าป๋ามาด้านนี้กับผมก่อนป๋า
ได้นะครับ
ป๋ารบกวนจ่ายก่อนนะ
มา
โอ้
โอ้ผมโอ้ทั้งวันนะผมโดนมันมาทั้งวันแล้วว่าบางคนมาก็ไม่จ่ายอ่ะป๋า
เฮ้ยเนี่ยเด็ดๆเลยหัวหน้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอามาก่อนสองพัน
เพื่อน <laughs> กูมีพันเดียว
เอ้า ใช่เหรอ
เออ
อ๋อจบแล้ว
พันเดียวขอพันเดียวได้ป่ะล่ะเอา
งั้น โอ้งั้นไม่มันไม่ได้ดิถ้า
มีพันเดียวเองเหรอ
ถ้าถ้าครบชั่วโมงแล้วมันต้องหยุดเลยนะ
เอาผมให้เอาให้ขนมปังอีกสิบอันเอา
โอ้ป๋า
น้ำสิบขวดเลยเอาเอาไปเลย
แล้วพาเด็กผมไปเสียปะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เสียเอาผมให้โทรศัพท์ไปเครื่องนึงเลยเอา
มึงเอาตังค์ห้าพันกู
เดี๋ยวป๋า ป๋าเก็บไว้ก่อนเลยงั้นกันงั้นถือว่า เครดิตไป
โอเคลงชื่อผมไว้เมมผมไว้
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
เดี๋ยวหมดชั่วโมงหมดชั่วโมงต้องหยุดนะฮะ
เฮ้ยแล้วถ้ามันกำลังติดมันนะ
ดู
ติดติดพันเลยแบบกำลังได้ที่เลย
เรียกสองพันยังไม่จ่ายเลยป๋า
เอางี้ดีกว่า
อืม
คิดไปเลยสี่พันสองชั่วโมง
โอเคครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคืน เธอไปเที่ยวกับเราไหม
มันมันจนจังวะ
คะไปเที่ยวเหรอ ที่ไหนคะ
ทำไมมันจนจังวะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่เหรอ
ว้าวพี่รวยจังเลย
โอ้ยพี่โคตรรวยอ่ะรวยใหญ่ด้วย
จริงเหรอคะ
ขำขำ
เปล่าค่ะ
งงเลยเจอมุกรวยใหญ่ไป
ไอ้ เปล่าหนูแค่ตกใจน่ะ
อ๋อตกใจเจอรวยใหญ่
อืม ใช่มันก็จะแบบเกิดอาการสำลักหน่อยๆนะพี่
มาปะ
แล้ว
เครื่องบินนั่งได้คนเดียวไม่ใช่เหรอเพื่อน <laughs> มึงให้เราทำไงอ่ะ ไอ้เวน ตัวกูก็ใหญ่ยัดไปไม่ลงเนี่ย
อ๋อคันนี้เอาไว้ซื้อกับข้าวครับ
โอเค
ผิดคันผิดคัน
อ้าว
เอาให้คนรับใช้ขับคันนี้
ป๋ามีรถปะเนี่ยถ้าไม่มีรถตู้ได้นะเพิ่มอีกพันนึง
โอ้สี่พันกูยังไม่จ่ายเลยนะเอ้ย
ไอ้ อย่างมัน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมมามาไปกับลูกพี่ผมก่อนโอเคป่ะ เอาหัวฟ้านี่นี่
แล้วเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาลูกพี่ผมเอาแน่บอกให้ไม่ครับ
รถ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 
รถอ่ะรถเท่ๆนะ
เออเท่ๆเลยไปนู้นเดี๋ยวเขาเห็นไหม
โอเคโอเค ไปนั่งลูกพี่เดี๋ยวรอแป๊บ ไม่เอาเครื่องบินเหรอพาเขาเที่ยวอ่ะ
รถดีกว่ารถดีกว่า
พาเขาเที่ยวเลยพี่
เอารถก่อนดีกว่าเดี๋ยว
เอารถก่อนรถก่อนเหรอ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยกูปัดฮะ
มากแล้วเหรอ
หลังรถเลยเอาแบบที่เบาะหลังใหญ่ๆนะนะ
บนหลังเหรอ
เออ หรือว่าเองจะแนะนำเครื่องบินอ่ะ ยังไงดี โอ้โหเฮียใหญ่เกิน
ใหญ่
มันใหญ่เกิน
ๆต้องการรถใหญ่ๆไม่เอาคันนี้
ไอ้เฮียนี่ นี่มันรถขยะไอเวน
ไม่เอาเหรอ
นี่มันรถขยะ
เอาเขาผิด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 
โอ้โหมึงอะไรมึงเนี่ย
เอาแบบรถรถตู้นะ
เออรถแบบรถเก๋งรถสปอร์ตเนี่ย โอ้ มึงเป็น The Walking Dead เหรอไอเวน
รถตู้ เอาต้องการรถตู้ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหี้ยอย่างนี้ร้อนตายเลยถังกระสีอย่างนั้น เฮ้ยอย่างนี้มันมันดูมืดตึ๊บไปว่ะอยากได้แบบเออ
กระบะซิ่งกระบะซิ่งแคปหลังแคปหลัง
แคบหลังเหี้ยปูนเป็นกระสอบเลย ไม่เอา
ก่อสร้าง
เฮ้ยเออคันนี้ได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 ้ลงเลยมึงลงเลย
กระบะซิ่งอ่ะเอ้าก็ขึ้นไปสิ
เอ้ากูให้ลง
โอ้โห
แล้วแล้วทำไงดีไม่มีตังค์เอาตังค์อยากได้ตังค์เอามาสักห้าพันก็ได้เอา
ผมให้ป๋ายืมก่อนเลยสองหมื่น
โอ้ยสองหมื่นเลยว่ะสุดยอดเลยลูกพี่
โอเคปะ
ขึ้นมาขึ้นมาน้อง
โอ้โหโทษที
ไปข้างหลังมึงอะไม่เป็นนักกระบะหลัง
โอ้
รถกล้วยผู้หญิงขึ้นอย่างเดียว ขึ้นดิโอเคดูดีมากน้อง
โอ้โห กูให้ทุกอย่างให้กูได้นั่งกระบะหลัง
อืมลมมันเย็น
เอาไปไหนวะ
อ้าวหนีกูไปแล้ว
อ๋อในรถอยู่ในรถอยู่ในรถไง สวัสดีครับ
ยังไงครับเนี่ย
นี่ครับคันนี้ครับผมเอารถมาพี่
อ๋อ
โอ้ผมจะพาเด็กไปแล้วนะ
พี่ผมเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ใจเย็นดิเอาเอา เอาเท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
สี่พันไง
เอาไปหมื่นเลยไป
เฮ้ยป๋า ได้เลยครับ
เราเล่นเราเล่นสองพันพอแล้ว
สี่สี่สี่ป๋า
เออ
โอเคโอเคสีก็สี
พี่ อย่างรวย สี่พันนี่ค่าตัวแล้วแล้วรถอ่ะรถอ่ะ
รถลายรถกู
อ๋อรถเขาอ่ะ
มึงอะไรเนี่ย
อ๋อ
เวน เดี๋ยวมัวเธอไปไปรถเราเถอะไป
อ้าวพี่มีรถแล้วเหรอคะ
มีแล้วหอบ
จานดูด ดูดตังค์มันให้หมดดูดตังค์ให้หมดจาน
จะไปไหนอยากไปไหนไปทะเลปะ
ดูตังค์มาได้หมดหมอลิ้นดูตังค์มาได้หมด
อืมแล้วพี่อยากไปไหนอะคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอ๋ออยากไปทะเลเหรอ
ผมอยากไปทะเลครับ อยากไปหัวหิน
อยากไปหัวหินเหรอคะ
อืมเพราะหัวหินเป็นถิ่นมีหอย
อุ้ย
ว้าวแต่หนูอยากไปเสม็ดมากกว่านะ
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมเหรอทำไมถึงอยากไปเสม็ดเหรอ
อ่ะหาดทรายมันสวยน่ะ
โอเคเธอขับรถเราหน่อยดิเธอขับรถเป็นปะ
โอ้โห
ไม่เป็นนะคะ
ไอ้แกผู้หญิงขับรถ
แต่ดีแล้วครับ ไอหัวฟ้ามาร์คทะเลหน่อยดิเพื่อน
ทะเลเหรอพี่
เออน้อง ทำตัวมีประโยชน์หน่อยดิ
ก็พี่มาร์กเหมืองไว้อะไปแล้วผมไปแล้วพี่เจอกัน
เฮ้ยไปไหน นี่ไปแล้วเหรอ
เอ้า
เอ้า โอ้ยมันมันชอบ
น้องชายพี่เขาไปไหนคะ
มันชอบหายตัวอย่างนี้แหละลูกน้องผมอะ